สวัสดี FC ชาว YouTube ที่เข้ามาดูมาชมในช่องนายพลหม้อนอกวันนี้ผมก็จะพามาทำวงจรเล่น ก็จะเป็นใน เล่นเฟสเดียว วันนี้จะพาเล่นเฟสเดียว ก็จะเป็นใน stable เหมือนเดิม วงจรไฟกระพริบ วันนี้จะพามาใช้เป็นทรานซิสเตอร์ ตัวเล็ก เป็น A950 พอดีไปได้มาจากไอ้ตัว เรียก เครื่องเสียง A950 ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า คราวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใน TIP 42 เป็น ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP หรือจะเรียกง่ายๆชนิดไฟลบ คราวนี้ก็ R2K 2 ตัว R15K 2 ตัว แล้วก็ 104J 2 ตัว มีแค่นี้ จะทำขับ NPN ขับไอ้นี่ 1047 2 ตัว ใช้แค่ 2 ตัวนี้พอ คราวนี้หม้อแปลงก็จะใช้เป็นไอ้ตัวนี้ หม้อไอ้ เขาเรียก UPS สำรองไฟคอมนั่นผมก็เรียกไม่ค่อยถูก พอดี เรียกอะไร รู้แค่ปูปูปลาปลาก็หัดทำเล่นไปอย่างนั้นเนี่ย พอดีเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกก็เลยลองมาทำให้ดู อันดับแรกเลยก็จะเอาไอ้ตัว A 950 เนี่ย A950 ไอ้ตัว A950 เนี่ย เราหันเบอร์เข้าหาเรา ฝั่งขวามือจะเป็นขา B ตัวกลางเป็นขา C ตัวสุดท้ายฝั่งซ้ายมือจะเป็นขา E นั่นแหละ ให้เราเอา R2K เนี่ย บัดกรีไปที่ขา C ก็คือขากลาง จะทำให้ดู ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า กล้องอาจจะไม่ดีพอต้องประทานอภัย ก็ เขาเรียกอะไรทำปูปูปลางบน้อย จะเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่าน บางท่านที่ งบไม่ถึงที่จะ สั่งวงจรผมไปก็ไม่เป็นไรก็ ทำ ตามที่ผมพาทำนี้ก็ได้นั่นแหละ คือผมไม่ได้เน้นที่จะขายอุปกรณ์อย่างเดียว คือเน้นที่อยากจะให้ เอาไป เขาเรียกอะไร สามารถพึ่งพาตัวเองได้เอาไปเลี้ยงครอบครัวดีกว่า มันจะเป็นประโยชน์มากกว่า ผมเองก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกแต่เพียงแค่ว่า เงินก็ไม่ได้มีค่าเสมอไปหรอกนั่นแหละ แต่พูดถึงว่าผมต้องการไหมผมก็ต้องการแต่ถ้าหากมันได้มาใน ทางที่ถูกที่ควรผมก็ ไม่นั่นหรอก แต่ถ้า ได้มาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็ผมก็ไม่เคยสนใจเท่าไหร่นั่นแหละ อย่างมี บางท่านนะที่ ติดต่อมาอยากมาซื้อวงจรผมจะให้ผมทำให้ แต่ไม่กล้าโอนกลัวผมจะบิด นั่นแหละก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก เพราะว่า ถ้ากลัวผมบิดก็ไม่เป็นไร ท่านใดที่ไว้ใจก็ ถึงค่อยว่ากันนั่นแหละ แต่ก็มี FC หลายท่านอยู่ที่ได้ใช้วงจรผมไปแล้ว ได้ติดต่อเข้ามาหลังไมค์มา ขอซื้อให้ ขอให้ทำให้ ก็ทำให้ไปก็เอาไปใช้ ก็น่าจะ ไม่รู้ประสบผลดีหรือว่าไม่ดี ก็ บางท่านก็บอกว่าโอเคบางท่านก็เงียบหายไปเลยนั่นแหละ ถ้าผมจะบอกว่าโอ้ยมันใช้ผลได้ผลดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะเหมือนขี้โม้ยกหางตัวเองนั่นแหละ นี่ ก็จะติด 15K ไปที่ขา B 2K ไปที่ขา C ทั้งสองตัวก็จะทำเหมือนกัน แบบนี้ แล้วก็ จะเอา 104J มาใส่ที่ขา C ข้างหนึ่ง เมื่อกี้ให้มันติด ใส่ที่ขา C หนึ่งตัว แล้วก็มาใส่ที่ขา B อีกหนึ่งตัว แค่นี้ อย่าเพิ่งกวนไปเข้าไปนอนที่หมีเลยไป ต้องประทานอภัยพอดีลูกสุนัขที่เลี้ยงไว้มัน ชอบออดอ้อนมันชอบเข้ามาเขาเรียกอะไร มาประจบสพ นี่ เชื่อมเข้าที่ ขา C หนึ่งตัวขา B หนึ่งตัว และไอ้ตัวที่เชื่อมเข้าขา B เนี่ยก็จะไปหาขา C อีกฝั่งหนึ่ง จะมาไขว้กันไว้ มาหา ขา B มาหาขา C ขา C มาหาขา B นั่นแหละอย่างคลิปที่เคยพาทำแหละ แต่เพียงแค่ว่า อันนั้นเอาลงวงจรลงปริ้น ก็เลยอาจจะทำให้ ดูยาก แต่อันนี้ผมจะไม่ลงวงจร ผมจะทำแบบ เชื่อมลอยๆไปเลย แต่อย่างนี้ก็ใช้การได้อยู่นะ เพราะว่าบางท่านอาจจะงบน้อย ไม่พอที่จะ ไปซื้อ พวกวงจรมา ซื้อวงจรมาก็กลัวเกิดข้อผิดพลาด กลัวไม่คุ้ม ก็อยากจะลองทำดู ก็ทำแบบนี้ได้ ต้นทุนต่ำ ต้นทุนที่ อยากจะไปซื้อเอาทรานซิสเตอร์ หรือว่าถ้าไม่ซื้อก็ไปหาถอดดูก็ได้ ถอดทรานซิสเตอร์มา ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์นั้นเบอร์นี้ ตามที่ผมระบุไว้หรอก ขอเพียงแค่ว่าให้เรารู้ว่ามันเป็นชนิด N หรือชนิด P เป็นชนิดไฟบวกหรือเป็นชนิดไฟลบ แค่นั้นแหละ มันก็ไม่จำกัดหรอกว่าจะต้องใช้เฉพาะชนิดนี้ชนิดนั้น แต่ถ้าอย่างเราเข้าใจหลักการการทำงานของมันแล้วเนี่ย เรามีทรานซิสเตอร์อยู่กี่ตัวเราก็สามารถประกอบใช้งานได้ อย่างผมมีอยู่แค่ไม่กี่ เอาง่ายๆว่ามีตัวกำลัง2ตัว มีตัวใดอีกสัก2ตัว ผมก็ประกอบใช้งานได้อยู่นะ เราผมรับตาประกอบไป มันก็ใช้ได้ นี่ คราวนี้ขา R รวมกัน รวมเป็นกระจุกเลย นี่ลักษณะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ง่ายๆนะ นี่ แล้วคราวนี้ TAP 42 ขาแรกเป็นขา B ขา2เป็นขา C ขา3เป็นขา E ผมก็จะเอาขา B มาต่อ เดี๋ยว หาวิธีจับ พอดีมันค่อนข้างที่จะทำยาก มันไม่เหมือนตอนลงปิ้นลงปิ้นมันจะง่ายกว่า เอาขา E มาหาขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ ขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวเล็กมาหาขา B ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ เพื่อที่จะขับทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ ให้เป็น เพิ่มกำลังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเอากำลังตัวนี้ไปขับทรานซิสเตอร์ตัวกำลัง อีกชุดหนึ่งนั่นแหละ แล้วอีกตัวนี้ก็จะ โยงขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวกลางเนี่ย มันบัดกรียาก พอดี พูดถึงว่า ทำยากไหมมันทำไม่ยากหรอก เอาแผ่นไม้มา แผ่นไม้เรียบๆหรือแผ่นกระดานอัดอะมา แล้วก็ บัดกรีเสร็จปั๊บก็ติดกาวลงในแผ่นกระดานอัดเลย แล้วก็หม้อแปลงวางลงในแผ่นกระดานอัด แค่นั้นแหละ ง่ายนิดเดียว แล้วคราวนี้ตัวนี้ผมจะดึงออกมาจากขา C ขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เพื่อจะไปได้ ตัวกำลัง ผมจะเอามาแค่ข้างเดียวนะ ตามที่จริงเอามาสองข้างก็ได้ถ้าจะทำซ้ายขวาก็มาสองข้าง แต่เนี่ยทำเป็นข้างเดียวก็จะเอามาข้างเดียว เรียบร้อย และตัวขา C นี่ขา C จากทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่เนี่ย ดึงออกมามาเข้าที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ชนิด NPN ก็คือเอาชนิดไฟลบมาขับชนิดไฟบวก ทีนี้ตัวหม้อแปลง นี่หม้อแปลง2เฟส2สายมีแค่2สายแค่นี้ ผมก็จะมาใส่ที่ขา E เหมือนเดิม แต่สามารถทำให้เป็นใส่ที่ขา C ได้เหมือนกันนะ แต่ชุดนี้ผมก็ทำให้ใส่ขา E แต่ตัวขา C ผมไม่ค่อยอยากทำหรอกเพราะว่ามัน ถ้าเราทำ สายหม้อแปลงเข้าที่ขา C เวลาเราทำซ้ายขวาเราก็จำเป็นต้องลอง ใน แผ่นกันมาลงกันมาช็อตกัน นี่ แล้วคราวนี้ ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ขา C กินไฟบวก เราก็จะต่อไฟบวก มาจากตัวขานี่ จะต่อไฟบวกมานี่ นี่ต่อไฟบวกเข้า คราวนี้ ขา E ขา E ก็จะเป็นไฟลบก็จะต่อไฟ ประทานอภัย ขา C เป็นไฟลบขา E เป็นไฟบวก โมไปโมมาเพอ ลืมหลงทางครับต้องประทานอภัย โมไปโมมาเมาน้ำลายตัวเอง ตัวไฟลบก็จะมาเข้าที่ ตัวกำลังขา E เป็นไฟลบขา C เป็นไฟบวกเราก็เอาขา C ขา E ของทรานซิสเตอร์ไดเนี่ย มาเข้าที่ขา C เลย ขา C ของทรานซิสเตอร์กำลัง เพราะว่า ชนิด 2 ชนิดนี้ ขา E กินไฟบวก ขา C กินไฟบวกใส่รวมกันได้นั่นแหละ อันนี้จุดที่2ก็คือไฟลบเข้าหม้อแปลง ผมก็จะต่อไฟลบเข้าหม้อแปลง อยู่แล้ว นี่แหละแค่นี้ ก็น่าจะใช้งานได้เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะ เดี๋ยวลองจิ้มดูว่ามันจะระเบิดตูมตามหรือเปล่าลองประทานอภัย อันนี้ ฝั่งนี้ผมใส่หลอด200 วัตต์ไว้นะก็ ทรานซิสเตอร์แค่2ตัวน่าจะไม่สว่างมากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะคีบไฟบวกเข้าไปเลย ไฟบวกคีบลงไป จัดเซตให้ดี ประทานไฟ พอดีบัตรกีไม่ค่อยติดดี ติดนะ ติดแดงๆอยู่ แต่แค่นี้ กรณีทำเป็น เฟสเดียวมันจะมีปัญหายังไงคือเฟสเดียวมันจะเอาปลาไม่ค่อยอยู่ แต่พอเอาปลาไม่อยู่ปั๊บ ไอ้ขาออกให้เราใส่ไดโอด คอมไว้เหมือนทำเหมือนกันกับไอ้ไฟแบ็กอ่ะ นั่นแหละแก้ปัญหาง่ายๆ ใช้ไดโอดใช้คาปา ใช้ซีไมล่าเหมือนกันแต่ถ้าใช้ เฟสเดียวแต่ถ้าเป็น2เฟสไม่จำเป็น ไดโอดไม่ต้องใส่ คาปาไม่ต้องใส่ใส่แค่ซีไมล่าขาออกอย่างเดียวนั่นแหละ อ่ะลองไปทำดูแต่คิดว่าเห็นมีประโยชน์ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆยังไงก็ต้อง ขอบคุณ ท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีทุกท่าน